เรียนเชิญคุณผู้ชายที่มาคอมเมนต์บีถึง สามสี่ ครั้ง ที่บอกว่าอยากจะฟังเรื่องผีนะคะ วันนี้บีจะมาเล่าให้ฟังประสบการณ์โดยตรง ย้อนกลับไปตอนนั้นบียังเป็นเด็กน่าจะอายุประมาณสิบขวบ คือบ้านบีมันก็อยู่บ้านนอกนะคะ และทีเนี้ยแม่เขาใช้ให้บีไปซื้อเมี่ยง ฮู้จักเมี่ยงก็เจ้าเมี่ยงตีคนเมืองเหนือเปิ้นจังอมจังเกี้ยวกันนั่นน่ะ แล้วมันก็ดึกแล้วนะคะ สมัยก่อนนี่โอ้โห สองทุ่มนี่ก็คือดึกแล้ว ความที่ตอนเป็นเด็กก็ยังกลัวผีอยู่หนึ่ง ไม่มีมอเตอร์ไซค์ ไม่มีจักรยาน ต้องเดินไปซื้อของหน้าปากซอย แต่ถามว่าไกลมากไหมก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก ระยะทางก็ประมาณหกร้อยเมตร จากบ้านบีนะคะ บ้านหลังเก่าอะ ตอนเดินไปซื้อนะคะ ไม่เท่าไหร่ แต่ขากลับเนี่ยน่ากลัวมาก เพราะว่าตรงซอยที่บ้านบีอยู่อ่ะ มันเป็นอะไรเขาเรียกอะไร คุ้มห่าง <laughs> มันเป็นที่ดินว่างเปล่าของครอบครัวบีเอง แล้วทีนี้มันเป็นป่ารก ทุกคนมันน่ากลัว คือเข้าซอยมาเพื่อจะเดินกลับบ้านก็คือเจอพื้นที่บ้านของตัวเองที่มันไม่มีบ้านอ่ะ เป็นพื้นป่ารกๆ แล้วทีนี้นะคะ ทุกคนบีก็เห็นแบบเสื้อเหมือนเสื้อสีขาวอ่ะ ตัวใหญ่ๆลอยมาจากฝั่งขวามือ แล้วก็หายวับไปทางซ้ายมือ ก็คือมาทางจากมา มาจากทางบ้านคนอื่น แล้วมันก็หายเข้าไปในที่ดินของบ้านบี แล้วที่ดินหน้าบ้านบีนะคะ มันจะเป็นร่องเหมืองด้วย หน้าบ้านเก่าบีมันจะมีเหมืองแห่งน้อยๆอยู่แล้วทีนี้นะคะ ทุกคนบีกำลังถือเมี่ยงจะเดินกลับเข้าไปพอบีเห็นภาพนั้นน่ะ บีก็รีบวิ่งออกจากซอยมามาอยู่ที่ถนนใหญ่ แล้วทีนี้บีก็กลัวก็คือกลับบ้านไม่ได้มันดึกแล้ว แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าไปเล่าให้ใครฟังก็คงไม่มีใครเชื่อแน่นอน อันนี้จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้ด้วยความเป็นเด็กบีก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็คือจะร้องไห้ก็ไม่ได้ บีก็เลยต้องยอมใจจำใจเดินกลับไปบ้าน พอไปถึงบ้านนะทุกคนบ้านสมัยก่อนนะบันไดอ่ะมันเป็นบันไดไม้แล้วก็มันจะเป็นที่โล่งๆใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเมื่อก่อนน้าชายบีอ่ะเขาชอบมาจับขาบีไง มันชอบมีคนเล่นแบบนี้แหละบีก็เลยกลัวบันไดแบบนี้ เวลาเราเดินขึ้นบันไดแล้วมีคนอยู่ใต้บันไดมาจับขาเราเล่นอย่างเงี้ยบีกลัวมากตอนกลางคืน แล้ววันนั้นเหตุการณ์นั้นมันก็กลับมานะคะ ก็คือบีกลัว แล้วน้าชายบีก็เสียชีวิตไปแล้วด้วย แล้วก็คือตายโหงเลยนะคะ พอตกเช้าอีกวันหนึ่งอ่ะบีก็เลยไปถามแม่ว่าเมื่อคืนน่ะเห็นแบบนั้นแบบนี้นะ แล้วทีเนี้ยคุณยายข้างบ้านเขาก็เดินมาคุยด้วย เขาก็บอกว่าฉันก็เห็นเหมือนกันเลย เสื้อสีขาวตัวใหญ่ๆลอยไปทางบ้านเธอ ว่าสั่น ป้าก็หันเหมือนกันนะแต่คืนน่ะเป็นเสื้อขาวลอยไปทางบ้านตู่ปุ่นอีวะ แล้วทีนี้นะคะ เราสามคนมีแม่มีบีแล้วก็มียายข้างบ้านนะมาคุยด้วยกันว่ามันเป็นยังไง แม่กับยายก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นผีเจ้าที่ก็คือมันจะมีหอเจ้าที่อยู่นะคะที่บ้านบีอ่ะหรือที่เรียกว่าศาลพระภูมินั่นแหละ ก่อนหน้านี้ก็มีศาลพระภูมิเป็นปกติเหมือนบ้านอื่นนั่นแหละ แต่ทีนี้หมามันไล่กัน หมามันวิ่งไล่กันแล้วมันไปชนหอจนหอล้มแล้วก็แตกหมดเลย ด้วยความที่ยากจนเนาะไม่มีเงินไปซื้อหอใหม่ เลยไม่ได้ซ่อมแซมอะไรเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ข้างบ้านเขาก็เห็นอยู่บ่อยครั้งแต่บีอะเจอครั้งนั้นครั้งเดียวก็คือกลัวเลย เวลาอีแม่ใจไปซื้อของเมื่อค่ำเมื่อคืนนี่ตึ้มใครออกบ้านแล้วมันกลัว อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ นอกจากเหตุการณ์นี้แล้วก็มีเหตุการณ์ที่น้าชายเสียชีวิตนะคะ มีคนเจอหลายคนมากตัวบีเองก็เจอแต่แบบไม่ได้เห็นจังๆไง เห็นแค่เงาแวบๆว่าใครอยู่ใครเดินผ่านห้องน้ำแล้วก็ถามว่ามีใครผ่านไปไหม มันก็ไม่มีใคร ตอนที่น้าชายเสียชีวิตนะคะ มีแต่คนบอกว่าเฮี้ยนมาก ก็เพราะว่าเขาตายโหงก็คือเมาแล้วขับรถแล้วก็เสียชีวิตนะคะ บียังจำเหตุการณ์วันนั้นได้ดีเลย โอ้โห มีคนมาเรียกที่บ้านตอนกลางคืน แล้วก็ต้องแบบไปกันทั้งครอบครัวเพื่อจะไปบ้านน้าชาย วันนี้บีมาเล่าเรื่องผีให้ฟังแล้วนะคะ